ดีมเราของงีบก่อนนะเมื่อคืนเล่นเกมดึกอะ
เอาแล้วงานกลุ่มอ่ะ
เธอก็ทำคนเดียวก่อนแล้วกันเราของงีบก่อน
ไปเฟนไปเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ฮะ ไปไหนอะ
ก็ไปดูหนังไงเราจองตั๋วเรียบร้อยแล้วอ่ะนายเป็นคนชวนเราเองนะ
เอ้า ทำไงดีอะฉันนัดเขาไปเตะบอลแล้วอะ
จริงเหรอ
เฮ้ยเฟรนนี่นายไปกินข้าวมาแล้วเหรอ
เออก็ใช่ดิ
นายไม่รู้เหรอว่าดรีมอ่ะเขารอนายอยู่
เออลืมไปเลยอะโทษนะดีมโทษนะมีครับนายไม่เตือนฉันเนี่ย
เอ้าจะไปรู้เหรอ
โอ้โทษโทษโทษนะดีม โทษทีโทษทีดีมขอโทษขอโทษเราลืมอ่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์
แล้วครูจินพอยังไม่มาอีกเหรอ
ยังไม่มากำลังรอกันอยู่เลย
อุ้ยมันก็มา อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆเออดรีมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาไปไหนกับแฟนบ้างอะ
หนูไม่แทบจะไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้ไปอ่ะ
ทำไมอะ
นักเรียน
นักเรียนทำมาทำความเคารพสวัสดี
วันนี้นะคะวิชาประวัติศาสตร์ให้ทำงานคู่อีกแล้วค่ะ
คู่ขางั้นเราคู่เดิมนะคะหนูคู่ครับเฟรนคู่กับดรีมค่ะ
อ่ะได้อ่ะสลับที่สิเร็ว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 นี่วันนี้นะครับกับพิมพ์ทำให้เสร็จนะครั้งนี้ถ้าไม่เสร็จไม่มีแก้ตัวหักคะแนนสถานเดียวเข้าใจไหมจ๊ะนี่แล้วเดี๋ยวครูจะไปประชุมทำเสร็จแล้วก็เอาไปวางที่โต๊ะครูที่ห้องพักครูเข้าใจไหมคะไปแล้วค่ะ
ดีมเราของงีบก่อนนะเมื่อคืนเล่นเกมดึกอะ
เอาแล้วงานกลุ่มอ่ะ
เธอก็ทำคนเดียวก่อนแล้วกันเราของงีบก่อน
เฮ้ยเฟรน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 
อะไร
นายทำแบบนั้นกับคู่จิ้นนายได้ไงอ่ะ
ไปใช้เขาเฉยเลย
ก็ดีมอ่ะชอบฉันจะตายเรื่องแค่นี้ทำให้ฉันได้อยู่แล้ว
เฮ้ย ทำไมคู่จิ้นเราเป็นอย่างนี้อะครับ
เออว่ะเรือจะล่มไหมเนี่ย
อ้าวแล้วนายรู้เหรอว่าเรือจะล่มหมายความว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยก็หมายถึงว่าเรือเราที่เราจิ้นมาเนี่ยมันเหมือนจะล่มลงแล้วอ่ะ
โอ้นั่นแหละ
เอาเป็นเพราะนาย
โอ้ยทำไมเล่า
ไปส่งกัน
อ๋อ ได้ เอ้ยดรีมงั้นเดี๋ยวเราเอาไปส่งให้
ขอบใจนะ
ไปนะไปนะ
เฟน ไปกินข้าว
ได้เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เออไปด้วยนะ
ไปดิ
งั้นเดี๋ยวเรารอนี่นะ
โอ้ยสปาเกตตี้โรงเรียนเหรออร่อยที่สุด เฮ้ยดรีมทำไมเธอกินข้าวเร็วจังอ่ะนี่ฉันว่าฉันกินเร็วแล้วนะมีคนกินเร็วกว่าฉันอีกเหรอเนี่ย
เปล่าอ่ะฉันยังไม่ไปกินเลย
เอ้า ทำไมอ่ะ
ก็รอเฟนอ่ะเฟนบอกให้ฉันรอที่นี่เห็นว่าไปเข้าห้องน้ำอ่ะ นี่ฉันก็รออยู่นานแล้วอ่ะ
ดรีมแต่ตั้งแต่เลิกข้ามเมื่อกี้จนถึงตอนนี้มันก็1 ชั่วโมงแล้วนะ
โอ้ยโคตรแน่นอ่ะเออ
โคตรแน่นเลยอ่ะกินข้าวขาหมูไปอ่ะ
โหสองจานโห้เฮ้ย
โอ ยกินไข่ไป2 ฟอง
เออ
กินข้าวขาหมูไปอีก1 จาน
เอาโห
เดี๋ยวคาบต่อไปเนี่ยฉันหลับแน่ๆเลยอ่ะ
เออเหมือนกัน
เฮ้ยเฟรนนี่นายไปกินข้าวมาแล้วเหรอ
เออก็ใช่ดิ
นายไม่รู้เหรอว่าดรีมอ่ะเขารอนายอยู่
เออลืมไปเลยอ่ะโทษนะดีมโทษนะมีครับนายไม่เตือนฉันเนี่ย
เอ้าจะไปรู้เหรอ
โอ้โทษโทษโทษนะดีม โทษทีโทษทีดีมขอโทษขอโทษเราลืมอ่ะ
โหนี่นายดรีมอ่ะเขาอดกินข้าวเพราะนายเลยนะเขานั่งรอเป็นชั่วโมงแล้วและนี่มันก็จะหมดเวลาพักแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรพิมพ์เดี๋ยวเราไปซื้อขนมปังกินก่อนก็ได้
เออมา
เล่นเกมดีกว่า
จะใกล้เรียนอยู่แล้วเนี่ยเอาเล่นเล่นเล่น
เหลืออีก10 นาทีเนี่ยตีป้อมก่อนมา
เออเออเออ เขาอยู่เขาอยู่
นี่เฟรนถามจริงนะ
ตีดิ
นายลืมได้ไงอ่ะว่าดรีมรอนายอยู่อ่ะ
อะไรเนี่ยก็บอกอยู่ว่าคนมันลืมอ่ะจะอะไรนักหนาน่ารำคาญ
เฮ้ยเฟรนว่าแต่เตรียมเขาอ่ะจะโกรธไหมอ่ะ
ไม่โกรธหรอกอดข้าวแค่นี้เองหุ่นจะได้ดีๆไงแล้วอีกอย่างนะดีมาเขาชอบฉันเขาไม่ว่าฉันหรอก
เฟรนนายระวังไว้เถอะดรีมอ่ะเขาออกจะหน้าตาน่ารักระวังเขาไปหาคนใหม่แล้วทิ้งนายอ่ะจะรู้สึก
<laughs> ไม่มีทางดีมเขาชอบฉันจะตาย
แล้วจะรู้สึก
อ่ะโอเคค่ะวันนี้พอแค่นี้กลับบ้านได้ค่ะอย่าลืมทำการบ้านกันนะ
อย่าลืมเข้ามาทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ไปเฟนไปเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ฮะ ไปไหนอะ
ก็ไปดูหนังไงเราจองตั๋วเรียบร้อยแล้วอ่ะนายเป็นคนชวนเราเองนะ
เอ้า ทำไงดีอ่ะฉันนัดเขาไปเตะบอลแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
เฟรนฉันว่านายไปกับเตรียมเถอะ
ไม่ได้นะนัดเพื่อนห้อง5ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวคนไม่ครบ ดีมงั้นเธอเอาตั๋วไปดูกับพิมพ์เถอะเดี๋ยวค่าตั๋วฉันออกไปเองฉันอยากเตะบอลมากกว่า ไปเถอะครับเดี๋ยวเพื่อนรอนานทางนี้ดิ เฮ้ยขอทางหน่อย
หูเฟรนโอ้โห นัดไม่เป็นนัดทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยเห็นเพื่อนฉันเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยทำไมทำแบบนี้เนี่ยอุ้ยไม่เป็นไรนะดรีมเธอโอเคไหมเนี่ย
อืมโอเคดิโอเคมากๆเออว่าแต่เธอว่างไหมอ่ะไปดูหนังกัน
ดูฟรีไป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 ดูฟรีว่างอยู่แล้ว
ไปดูกับพิมพ์น่าจะสนุกกว่าอีกนะ
ไปดีกว่าไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยดรีมมาแล้วไปง้อเร็ว
ง้ออะไรวะ
เอ้าก็เมื่อวานนายเทเขาไง
เฮ้ยไม่จำเป็นของตายแบบเนี้ยเรียกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาดีมดีม ดีม
ไม่ไรหรอ
วันนี้ไม่ดูหนังด้วยกันไหมอะเราเคลียร์คิวให้เธอแล้วนะ
ไม่อ่ะ
เฮ้ยทำไมอะ
ต่อไปเนี้ยเราลดสถานะจากคู่จิ้นกลายเป็นเพื่อนร่วมห้องนะ
เฮ้ยได้ไงอะ
ฉันมีคนคุยใหม่แล้ว
เธอทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงอะ
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะทีนายอ่ะยังทำไม่ดีกับเพื่อนฉันสารพัดเลย
ใช่แถมเราก็ไม่ได้เป็นอะไรกันเป็นแค่คู่จิ้นเนาะพิมพ์เนาะ
แล้วคนคุยใหม่ดรีมอ่ะชื่ออะไรนะพี่เนทปะ ทั้งเก่งรอบด้านกีฬาก็ดีการเรียนก็ดีหล่อเท่น่ารักอีกต่างหากอ่ะไม่เหมือนใครบางคนแถวนี้ เนาะ ถามว่าเขาเล่นกีฬาด้วยนี่ใช่ปะ
เฮ้ยทำไมเป็นงี้อ่ะ
เป็นไงล่ะของตายของนายไปแล้ว